สวัสดีครับผม มาเบิ่งอ้อย ที่ปลูกอ้อยครับ ย่างเลาะเบิ่งพื้นที่ปลูกอ้อย ว่ามันเพิ่นเฮ็ดดีบ่เนาะ แปลงนี้ก็เนื้อที่ 10 ไร่ สูงก็ไปเหยียบจั่งซั่นวะ
มา อย่าไปเหยียบ แม่บอกว่าอย่าไปเหยียบ ว่าซั่น อย่าไปแล่นเข้าข้างในเนี่ย
เนื้อที่ 10 ไร่ จากบริเวณนี้มานี่นะ พื้นที่ของรถไถ นี่นะครับ โอ้ อาจจะปลูกได้ดีอยู่ดอก ปลูกได้ดี ปลูกได้งามอยู่ ผมก็สิย่างลงไปทางใต้พุ้นนะครับ ว่าช่างเพิ่น ว่าคนปลูกเพิ่นปลูกให้หมดทุกอันบ่เนาะ หมดทุกกล้องนี่ เหลือบักหลายเลย แทนที่สิเบียดลงไปหมด นี่ล่ะรถน้อย รถใหญ่ นี่ครับ ปลูกลงไปฮอดพุ้นล่ะ พาย่างไปทางใต้ ทางใต้มันส่ำใด ฮอดไส คลองนี่ก็ถือว่าได้การอยู่ งามอยู่ เห็นบ่ คักเลย เบิ่งว่าช่างเพิ่นปลูกได้ดีบ่เนาะ โอ้ย ลำนี้แบกไปเด้อเด้อ ก็ถือว่าดินสิงามอยู่ เป็นตาเกิดดีดอก ดินมันนวล ดินเปียกอยู่ ดินนวล ดินเปียก ดินงาม ดินนวลดินเปียกดินงาม ถือว่าได้การอยู่ครับ ได้การ ได้การ ยังก่อ
ซุ่มอยู่นี่
ซุ่มใช้ได้อยู่ คันสิปลูกก็มาไถตัว
มีทุนก็ไถแล้วก็เอาพันธุ์อ้อยเอามาลงแล้วก็ปันกันขายได้แม่นบ่
แม่น
หารสามตัว
แล้วแต่เจ้าของ
แย่งกูเป็นพันธุ์อ้อย
เออ เจ้าของ
เป็นไฮ่
ก็ฮู้จักเว้ากันเฮากับเฮาตัว
ไถละแม่
ทางนี้แสดงว่านกจูดว่าพันธุ์อ้อยแถวนี้ ก็ถือว่าได้การอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะย่างเข้าไปเบิ่งทางใน ย่างนำคลอง คลองรถไถ นี่ คลองรถไถนี่ ย่างไปเบิ่ง เขามาย่างคลองนำข่อยนี่ บ่เบิ่งหัวงานครับว่ามัน อ้อยมันพอจะปลูกได้ ปลูกได้งาม ปลูกได้ดีบ่ เนาะ เบิ่งหัวงาน หัวงานเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดมาจั่งใด ปลูกหมดปลูกทั่วบ่นะ เนาะ โอ้ นี่บ่ต้นถมเลย มา แถวนี้บ่ทั่วปานใด มีอยู่หลายลำ หลายลำอยู่ ยังมีหลายลำอยู่ครับ ซุ่มบ่ลง ถิ่มลงนี่ละ
เอามาอย่าให้เบิดเลย
มาแต่มันเกิด
จริงเหรอ
โอ้ย เหยียบตรงไป ตรงไป ตรงไป ตรงไป
อ่ะ มา
ตรง อย่าไปเลี้ยวจังซั่น
อ่ะ
โอ้ ลูกหลานก็เดี๋ยวเนี่ยพุ่น
มองตรงไป ตรงไป ยังว่าตรง เข้าใจว่าคำว่าตรง
ถมเลย
คำว่าตรงน่ะ
ถมเลยครับ มันจะเกิด นี่แหละหัวงาน นี่ ลองดู ไล่เบิ่งเดียว จิ้มลงมาเลย เออ
ลุงบาทเบิ่งดอกไม้ขี้แมงวัน
นี่เห็นบ่ บ่เพียงปานใด
เอามาให้อีก
เอามาวางไว้ตรงนี้ สับ
อ่ะ ให้อีกด้วยเหรอ ขออีก ขออันนึงได้บ่ ขอสองอัน ขอสองอันได้ ตุ๊ดตุ๊ด
อ๋อ เอาตรงนี้ไปปลูก เอา ตั้งลง เดี๋ยวเอาไปในวันนั้น นอกวันนั้น เอาเข้ามาอีก เออ นั่นละ เอา
ฮอดอันเอิมหน้า นี่ครับ อันเอิมหน้า แบบเอิมบ้านเฮาก่อนจังเอาให้
พื้นที่ของเฮา
ที่ว่า
ฮะ แบกลำอ้อยมานำ นี่นะครับ พื้นที่ บ่ พื้นที่ปลูกอ้อยของเรา
ลุงบาทเหยียบอ่ะ ลุงบาท
อุ้ย ห้อยคนมาเหยียบ ไปยัง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ตรงๆ ห้อยตรง
ขี่มาตรง มาเขาเนี่ย ไปคนละทิศคนละทาง
หาถมอ้อยนะครับ ถมอ้อย มันเกิดตื่มกันเนาะ บ่ได้เกิดตื่มกัน ได้หน่อยได้หลาย ใครก็บ่ได้อยู่เด้
แล้วคือแล้ว
หัวงาน หัวงานก็ดีบ่ ปลูกได้บ่ ดีบ่ ถือว่าได้การอยู่ หัวงานก็เลย
มาเอาบ่ดอกไม้สี เอามาเอื้อยให้เบิดเลย
คือย่างเขาเบิ่งหม่อง
ให้ลุงบัตรก็ได้
ย่างเบิ่งหม่องอันต้นไม้ ตอไม้มัน ตอไม้ ตอไม้ ปลูกได้ดีอยู่ ปลูกได้ดีบ่เนี่ย ก็ถือว่าได้ดีอยู่ครับนี่ ได้ดีอยู่ โอ้ พี่มึงนี่ สิได้ก้นมึงนี่แหละครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ